อ๋อ
มันไม่มีน้ำ
มันมีน้ำสิบอกไม่มีน้ำ สไปเดอร์แมนมาแล้วสไปเดอร์แมนมาแล้วไม่ใช่ใช่ไหม มีที่วัดไข้เผื่อว่าไปเล่นมาทั้งวันตัวร้อนเป็นไข้ปั๊บ ไม่มีไข้มีแต่ไข่
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
โอ้ย โอ้ โอ้ย ไม่ออกแบบนี้ นี่เลยโยเกิร์ตดัชชี่นี่ มีจุลินทรีย์เยอะทำให้ระบายท้องดี โอ๊ยโอ๊ย เหม็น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 
ปิ้ว
ครั้งแรกในชีวิตกับเด็ก2 ขวบ 6 เดือน เก่ง very good ยอดเยี่ยมลูก เห็นไหมหนูทำได้หนูหล่อ
เทได้ไหม
ได้เดี๋ยวแม่เทลูก แปรงฟัน แปรงฟัน แปรงฟันนะแปรงฟัน แปรงฟัน แม่ก็แปรงด้วยตัวนี้เห็นไหมลูกตัวนี้ แปรงฟันคนดีแปรงฟันคนดี คนดีแปรงฟัน ฟันจะได้สะอาดสะอาดหอมหอมขาวขาวหอมพ่อหอมแม่ได้อย่างมั่นใจนะจ๊ะหนูหนู เหนื่อยเล่นอยู่คนเดียวก็เหนื่อยไงเหนื่อยเหนื่อย อาบน้ำฟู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  ฟูสระผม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 หอมหอม เป่าเป่า ล้างล้างล้างก่อนอ๋อ
มันไม่มีน้ำ
มันมีน้ำสิบอกไม่มีน้ำมันมีเห็นไหมหนูหนูมันมีไหมเด็กๆมันมีไหมไม่มีน้ำวันนี้คุณพ่อจะพาไปดูหนังสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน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 เราก็ต้องมีการบิวลูกกันนิดนึงว่ามันจะต้องสนุก นี่เลยจ้าแม่สั่งมาให้ลูกนะคะเขาเรียกว่าเป็น tattoo อ่ะเป็นรอยสักลูกเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำยังไงอาชินะชินะชอบอันไหนลูก
ชอบอันที่
เขาเลือกตัวนี้นะคะ นี่เดี๋ยวแม่จะทำให้ดู เราก็ ตัดนะคะ ได้มาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็ลอกสติกเกอร์ใสๆออกนะคะ
พาสเตอร์อยู่ไหน
เห็นไหมหลังจากนั้นมานี่เราก็แปะไปที่ผิวของลูก อันเนี้ยบอกเลยว่าปลอดภัยนะคะหลับตาก่อนเดี๋ยวสไปเดอร์แมนกำลังจะเข้าสิงร่างแล้ว แปะตรงนี้นะคะ เราก็เอาน้ำมาลูบตรงขาวๆตรงนี้นะคะหลับตาหลับตา แล้วเราก็รอค่ะ สักประมาณ สัก10 วินาทีนะคะ แม่จะเป่าคาถาให้สไปเดอร์แมนเข้าไปในร่างชิณะหลับตาก่อนหลับตาก่อนโอ้มาลุกกุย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  เป่าเพี้ยงโอ้ยมาแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาผ้าแห้งๆอะค่ะซับเขานิดนึง
เอาไว้
ว้า
นะ
นี่เห็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูหนังกันและเราก็พร้อมที่จะเป็นสไปเดอร์แมน ชิณะเขาก็มีความสนุกเขาอยากทำให้แม่เขาบ้างให้แม่หลับตาป่ะ
ปิดตาสิ
ปิดตาสิ หลับอ่ะแล้วไง
เพียง
สไปเดอร์แมนมาแล้วสไปเดอร์แมนมาแล้วอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม โอ้ ชิณะทำให้แม่ได้ด้วยโอ้โหเก่งมากเลย เก่งมากแต่ว่าทีเนี้ยมันเบี้ยวไปนิดนึงเดี๋ยวแม่จะรีวิวให้ดูว่าถ้าทำแล้วมันเบี้ยวแล้วแม่ไม่ชอบเราสามารถทำยังไงได้บ้างนี่เลยค่ะแม่ใช้ทิชชู่เปียกยี่ห้อนี้มาตั้งแต่ชิณะอยู่ในท้องนะคะจนชิณะคลอด แล้วก็เป็นสูตรน้ำเกลือด้วยไม่แพ้นะคะไม่แสบไม่คันไม่เป็นผื่นแน่นอนค่ะใช้มาตั้งแต่แรกเลยหยิบมาเลยค่ะนะคะเราก็
แม่จะเลือกอะไร
เช็ดเลยค่ะ
แม่จะเลือกอะไร
เห็นไหม
ไปมันหายไหม
ออกไหม สไปเดอร์แมนหายแล้วลูกแล้วแม่ก็ไม่เจ็บแล้วแม่ก็ไม่แสบด้วยลูกเอาอยู่จริงๆไม่กี่วิอะค่ะก็ออกมานะคะเห็นปะ
แม่จะเลือกอะไรเหรอแม่จะเลือก
เห็นปะ และหลายๆคนนะคะเห็นน้องสไปเดอร์แมนนะคะใส่ผ้าอ้อมอยู่หลายคนถามว่าชิณะใส่ผ้าอ้อมของอะไร
ของมันไม่ประกอบ
ของอะไรนะ
ของมันไม่ประกอบ สบาย
โอ้ใส่สบายเลยเหรอลูกนี่เลยจ้าเป็นตัวนี้นะคะที่น้องชิณะแล้วก็น้องชิต้าใส่อยู่นะคะเป็น MamyPoko นะคะอันนี้เนี่ยคือดีมากเป็น super premium organic นั่นเองก็คือไม่แพ้ไม่แสบไม่คันไม่ก้นแดงไม่จีมิไม่จุจุแดงนะคะ
ผมรักมันไม่ประกบครับ
ก็ลองดูไซส์แล้วกันเนาะ
สวัสดีครับวันนี้คุณพ่อพาผมไปดูหนังสไปเดอร์แมน
บิวกันก่อนที่จะไปดูหนัง
ครับ
อ่ะสไปเดอร์แมนเลี้ยงน้องก่อน
โอ้ น่าสงสารจังเล
โอ้น่าสงสารจังเลยไม่ร้องนะ
ย สไปเดอร์แมนรักรัก
ไหนไหนไหนหอมน้องหน่อย จุ๊บ วันนี้นะคะคุณพ่อเขาจะพาไปดูหนังก็มีให้เลือกระหว่างสไปเดอร์แมนกับ Transformer ชิณะอยากดูเรื่องอะไรครับ
ไปด้วยแม่
อยากดูสไปเดอร์แมนแล้ววันนี้แม่ก็มีเซอร์ไพรส์ชิณะชอบชุดไหนดูเลยลูก
ตัวนี้ตัวนี้
อ่ะแล้วตัวนี้ก็เป็นสไปเดอร์แมนนะโอ้โห โอ้โหหล่อ และสุดท้ายเขาก็เลือกตัวนี้นะคะ1 2 3แต่ว่าวันนี้นะชิณะนะ แม่จะบอกว่าคุณย่าฝากอันนี้มาเห็นไหมคืออะไร1 2 3โอ้โห ว้าวก่อน
ว้าว
ว้าวโห โหโหขอบคุณคุณย่าก่อน
ขอบคุณย่าค่ะ
นูนคุณย่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณย่าเอามาให้ชิณะไปดูหนังแล้วก็ไปกินข้าวอันเนี้ยแบงค์ร้อยทั้งหมด
ที่หนัง
10,000 บาทแม่ขออนุญาตแบ่งให้น้องครึ่งหนึ่งด้วยได้ไหมได้ไหมครับ
ได้
ไหว้คุณย่าสวยๆหน่อยขอบคุณครั บ ขอบคุณครับ Transformer กับสไปเดอร์แมนดูเรื่องอะไร
สไปเดอร์แมน่
นี เต็มปากเต็มคำเต็มเสียงมาก แล้วก็บอกว่าวันนี้ชินะอยากกินอะไรนะ
อยากกินชาบู
อยากกินชาบู มาจากไหนคำนี้ EP นี้จะเป็นความวุ่นวายของครอบครัวเรา ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก แต่ว่าชีต้าไม่ได้ไปเพราะว่าชีต้ายังเด็กอยู่ ก็ดูแล้วกันว่าครอบครัวเรามันจะสนุกวุ่นวายเหนื่อย อะไรยังไงแค่ไหนกับตามแม่มา
ยิงใหญ่แม่ดู โอ้ย
เหม็นความรัก แหมกลางคืนนี้อย่ามานอนกอดแม่นะ วันนี้พ่อกับแม่พามาดูหนังครั้งแรกเป็นไงบ้างก่อนที่จะเข้าโรงหนังเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นหน้าแบบนี้ตื่นเต้นแล้วเหรอชิณะแต่งตัวเต็มยศก็คือเป็นสไปเดอร์แมน นี่ปล่อยใยดิ อ่ะแล้วแม่ถามครั้งหนึ่งวันนี้ชิณะจะดูหนังเรื่องอะไรระหว่าง Transformer กับสไปเดอร์แมนดูหนังเรื่องอะไร
Transformer
เฮ้ยเดี๋ยวแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนเต็มที่แต่ว่าอยากดู
Transformer
จ้ะ ดูหนังครั้งแรกของเขา พ่อเขาพามาดูหนังครั้งแรกในชีวิต วันนี้เขาก็จะลืมแม่นิดๆเพราะว่าเขาอยู่กับพ่อเขา
เป็นไง
ชิณะวันนี้ชิณะพ่อพามาดูหนังเรื่องอะไรชิณะ ชินะครับชิณะรอแม่ตรงนี้แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปไหนแม่เข้าห้องน้ำแป๊บนึงเฮ้ยทำอะไรทำอะไรชิณะชิณะมีคนมาถึง ชิณะ ไม่เอาชิณะ เร็วๆคือแม่ก็นั่งอยู่ในห้องน้ำอะลูกก็เปิดประตู
This old man, he played one, he played knick-knack.
อุ้ยไหนมาดูกันดีกว่าว่ามีคนได้กินฟรีหรือเปล่าว้ายได้กินฟรี
ถ้ามากินข้าวแบบนี้นะคะ แม่ก็จะมีตัวช่วยก็คือเอาสติกเกอร์เนี่ยแหละ มาหลอกล่อลูกเอาไว้ ให้ลูกนั่งนิ่งชินะครับ ตามแม่มาสนุกไหม สนุกไหม สนุก <laughs> อ่ะตอนนี้คือโล่งมากสบายตัวมากเพราะว่าพ่อเขาเอาลูกไปแล้ว ตามแม่มาวันนี้เนี่ยก็คือตั้งแต่ เช้ามาก็ เป็นวัน Family Day เนาะก็พาลูกมาทั้งดูหนังเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศเวลา ของเล่นก็ต้องใจแข็งแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง ร้านของเล่นให้มากที่สุด เราจะสอนลูกว่าเวลากินอะไรก็ต้องกินให้หมด เวลาจะเล่นอะไรก็พยายามอย่าแบบซื้อบ่อยๆ เล่นเอาเท่าที่เรามีอยู่ที่บ้านก่อน แล้วมันก็จะทำให้เขาปลูกฝังความรู้สึก จิตสำนึกที่ดีได้
ดูพ่อดิดูพ่อดิ แกหมุนได้ป่ะ ไปเดี๋ยวเล่นนะ
ถ้าเขาเห็นของเล่นขนมนู่นนั่นทุกอย่างก็จะต้องพ่อแหละ
เอาสีอะไรลูก ไม่ใช่กล่องสีแดงคืออันนั้นมันก็เป็นเหมือนเดิมเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าดูบาร์เขารอชิณะเนี่ยมันเย็นแล้วเนี่ยไปแล้ว
ชิณะ
โอเค
ชิณะครับชิณะ ลุงบานอะหล่อไหมลูก
ไม่รอ ไม่รอ
นี่
โอ้ยเห็นไหม โอ้ย เดี๋ยวดูนะขึ้นฟ้านี่ดูก่อนดูก่อน มาหาพ่อไม่เชื่อไม่แฮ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 ่
มานี่ มา กลับมาจากการที่ดูหนังแล้วก็ไปกินข้าวกันละ หลายๆคนถามว่าแม่เนี่ยพกอะไรไปในกระเป๋าใบนี้บ้าง บอกเลยค่ะว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยมีแบบสัมภาระลูกล้วนๆ อันดับแรกก็มีแมสเด็กค่ะ ก็คือเขาอะซุกซนบางทีใส่ปุ๊บก็หล่นปั๊บไปนู่นก็หล่นทีไปนี่ก็หล่นทีแม่ก็ต้องพกอย่างเงี้ยไป 4-5 อัน อันนี้ก็จะเป็นผ้าอ้อมนะคะที่เอาไปเผื่อเวลาอึฉี่ แล้วก็จะมี ผ้าอ้อมนะคะเป็นผ้าจริงๆเช็ดน้ำลายบูดอาหารหกแล้วก็มี <laughs> แม่เป็นคนที่แบบ คิดเยอะอะต้องเอาเสื้อไปอีกหนึ่งตัวเพราะว่ากลัวว่าเขาใส่ตัวเนี้ยแล้วกินข้าวจะอ้วกหรือเล่นแล้วจะอ้วกเผื่อเสื้อของลูกแล้วแม่ก็ต้องเผื่อเสื้อของแม่ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวลูกอ้วกใส่ทิชชู่เปียกเจ้าประจำที่เราใช้กันอยู่อันนี้อย่าหมองทาหัวแม่เพราะว่าชิณะทำแม่มึนหัวมากมีที่วัดไข้เผื่อว่าไปเล่นมาทั้งวันแล้วจะตัวร้อนเป็นไข้ปั๊บ ไม่มีไข้มีแต่ไข่ แล้วก็มียากันเวลาสมมติเขาเป็นเด็กที่ยังเดินไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นแต่ก็วิ่งได้เดินได้แต่เผื่อว่าหกล้มก็อันนี้เป็นยากันหัวโนอันนี้ก็ยาทาระคายเคืองผื่นแพ้เวลาแพ้ฝุ่นอะไรอย่างงี้ก็ได้คนถามว่าหัวโนอันนี้ใช้อะไรนี่ใช้นี้เลยดีมากจะมีอันนี้เป็นสมมุติว่าติดเชื้อแบคทีเรีย
พ่อผี
น้ำลายยุงน้ำลายมดต่างๆแผลผุพองเหงื่อแพ้เหงื่ออันเนี้ยเลิศยาดมเทอร์โบแม่ ว่าล่ะลูกดื้อเทอร์โบไปเลยจ้าพาสเตอร์กันแผลเผื่อหกล้มเป็นแผลเปิดก็จะมีพาสเตอร์ที่เอาหลากหลายสีอันเนี้ยเพราะว่าเอาไว้ล่อเด็ก สำลีก้อนเผื่อว่าหกล้มก่อนที่จะแปะพลาสเตอร์เราก็ต้องเอาแอลกอฮอล์เนี่ยราดไปมีสำลีไว้เผื่อแอลกอฮอล์ไว้เผื่อนอกจากมีสำลีแอลกอฮอล์แล้วแม่ก็ยังต้องพกเบตาดีนไปด้วยยาไข้ต่ำนะคะแม่ให้ชิณะกินยี่ห้อนี้แล้วก็มี syringe โอ้ยไม่สบายแล้วเนี่ยเห็นไหม หมดแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้พกแบบนี้ค่ะโอเคนะใครจะพกตามก็ไม่ได้ว่านะจ๊ะหลายคนมีปัญหาว่าอาบน้ำยังไงให้แบบว่าสนุกแล้วก็ลูกอาบน้ำง่ายๆยอมอาบน้ำจะบอกว่าอันนี้เป็นแบบสิ่งที่ทุกคนถามเยอะมากเลยเราก็ต้องมีตัวช่วยสิหลอกล่อไปสิอันนี้ก็จะเป็นทริคของแม่ที่ทำให้ลูกๆนะคะอาบน้ำอย่างมีความสุขแล้วก็อยากจะอาบน้ำนี่ นี่โชว์อีกครั้งหนึ่งนี่ชอบไหมครับ
พ่อ
วาย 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 วายสีอะไร
แม่
ฮะ
แม่
ใช่
นอนนอน
ไม่ใช่หนอน <laughs> ไม่ใช่หนอนแต่ว่ามันเป็นโฟม อุ้ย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 หลายๆคนถามถึงอ้วนขาคนสวย ว่าอ้วนขาไปไหน ไม่ค่อยพาอ้วนขาไปข้างนอกด้วยเลยจะบอกว่าอ้วนขา9 เดือนไงแม่ก็ sensitive เรื่องโควิดเรื่องคนต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวรอให้ครบ1 ขวบก่อนแล้วออกจากบ้านบ่อยแน่นอนวันนี้ชิณะก็จะได้ฟังนิทานเหมือนกันเอาเรื่องไหนดีลูกเรื่องของขวัญของคุณปู่ หรือว่าหมีกลมเกลียวหรือว่าขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ สุขสันต์วันเกิดครับแม่ หรือว่าโจรสลัดกับสมุนเป็ดย่างนี่โรงเรียนยอดมนุษย์เอาไหมเรากินข้าวเย็นกันคุณปู่ถามฉันว่าวันเกิดอยากได้อะไร มีลูกแล้วทำให้แม่เปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปค่ะทำให้เรามีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นทำให้เรามีความอบอุ่นอ่อนโยนมากขึ้นก็รักเด็กมากขึ้น <laughs> คุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่นะคะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่นะคะ รักหนูทั้งสองคนนะคะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตามแม่แม่
ด้วยนะคะ
นะคะบ๊ายบาย
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.